ใช่เนี่ยมันเย็นเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้องมามาแต่เวลาตัด ตัดบักทันอีกแล้ว ตัดต้นบักทันอีกแล้ว ตัดพุทราทำฟืนปลูกบักทันแล้ว ได้ฟืนแล้วมันนี่ หกสิบหกสิบต้นนั่นฟันไปแล้ว ใส่ท่านในเบิดอยู่พี่น้อง ประโยชน์จากการนั่นปลูกพุทราเด้อได้ฟืน ประมาณนี้ ฟันฟืนไปน้ำ ค่อยๆวาง ตัดไปแล้วหกสิบต้นระวังมันโดนโทรศัพท์แม่นั้น หกสิบต้นแล้วก็ ใช้ยังไม่หมดเลยมาตัดใหม่อีกแล้ว
พอมาสั่ง
โอ้ยน้ำก็ไหลมือจนว่า
พี่ พี่จะมีไหม
ได้รอยแผลล่ะ
มีพัตเตอร์ไหม
มันบ่เป็นอย่างดอกถ้าเลือดมันบ่ไหลใส่ได้เลยครับ ไป
ไหล
เออให้มันไหลสดๆมันค่อยใส่ ลูกผู้ชายแค่นั้นไม่เจ็บหรอกฟื้นไปน้ำ
เหงื่อไม่ไหล
ดังไฟทานดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเผาถ่านบ่เป็น ดังเตาเอา เตาถ่าน ใส่บ่เบิดก็สิแบ่ง
แบ่งไปให้ย่า
เออแบ่งไปให้ย่า หมู่นั่นน้อยน้อยๆก็ กองน้อยๆนั่นก็เฮ็ดอ้อยไฟได้เป็นมวนๆไปแต่อ้อยย่ามดัง หมู่นี่ก็เป็นฟืนใหญ่ใหญ่กว่านั้นอีกก็คือต้นมันหมู่ที่เหลืออยู่ทั้งต้นพี่น้องเอ้ยแม่นเผาถ่านเป็นนี่สำบายได้ขายฮอดถ่าน แต่ว่าเผาถ่านไม่เป็นนะคะ
เราสามารถใส่ใส่ถุงแล้วก็เอาไปขายได้
อืมเอาไว้ถ้าใส่นี่ล่ะบ่ฮอดขายดอกเราบ่ได้หลายปานนั้น
แล้วก็
ฟันฟืนฟันฟืนไปเผาถ่านพี่น้อง
ว่าพอใส่นะ
เอาน้ำมากินน้ำมา
ว่า
กินยังอีก กินทางมา
ปีนต้นบักคันนั่นตัว
กินทางมากินน้ำ
ปีนต้นบักคันมือก็ลุยเห็นตัว ฟันฟืนพี่น้องเห็นกองฟืน ฟันฟืนฟันฟืนประหยัด ก็ใส่ได้จากปลูกก็บ่แม่นว่าได้ปีเดียวเด้ ได้ซุปีเด้นี่ จังน้อยสิไปหาหัดหานเตาเผาถ่านกัน ถ่านซุมื้อนี่กระสอบละเท่าไหร่นอ ร้อยห้าสิบแต่ โอ้ยสะอ่อน มันมีอยู่เด้ มันมีอันที่ว่าอั่น
แม่แสบไม่ไหวแล้ว
ถ่านน้อยๆแน่ๆก็เฮ็ดเป็นฟืนได้เบิดจังซี่แหมดีดี
แม่แสบไม่ไหวแล้ว
อันแทง
เหลือฟังทั้งที่ตัดท่านในแล้วเบิ่งให้เบิ่งทางนี้นำ
ท่านแทงผม
ถ่านอัดแท่งเออบ่แม่นแบบว่าไม้น้อยๆก็เป็นถ่านแหมเป็นก้อนแหม แบบถังนี่ แถวนี้สิประมาณหกสิบต้นพี่น้อง ร้อยแปดสิบต้นตัดไปแล้วอันหมู่ต้นไม้บ่ได้ตัดก็ตัดหมู่เก่าไปหกสิบต้น แถวนี้ก็สิเหลือหกสิบต้น
ต้นเก่าตัดที่หลังพอมันใหญ่ท่านหมู
สิได้ฟืน เออมันใหญ่ทันหมู่ก็เลยบ่ได้ตัด เพียคนเฮ็ดงานซอยไหม หมุนกล้องอยู่แล้ว นี่มีพนักงานขนฟืนช่วยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันทำงาน เมื่อยก็ต้องเฮ็ดเซาเมื่อยแล้วก็เฮ็ดต่อ ฟันอีกจักหน่อยพี่น้องฟันฟืน นี่แหละอาชีพบ้านนอก ไม่ใช่อาชีพมันเป็นงานของเรา โอ๊ะ ม่มปีปี อันตัดรอบแรกก็ได้ใส่เอาเด้ได้ใส่ถ่านไปแล้วฟืน
มันจะบีบตรงนี้ให้หน่อย
ฟืนอันนี้มันแห้งไวเนาะ
บีบอันนี้หน่อยบีบอันนี้บีบอันนี้
บ่ทันได้พอเดือนสิบห้ามื้อสิบกว่ามื้อก็ได้ใส่ดังไฟแล้ว
พี่โบ
หน้าฝนนี่ล่ะสิฮู้ว่าฟืนมีประโยชน์
พี่โบ บีบบีบ
เอาความ
บีบบีบ
ฉุกเฉินก็ใส่เตาแก๊ส
อย่าดู
อันนี้ทั่วไปเราก็ใส่ถ่านหน่อย
บีบตรงนี้บีบตรงนี้ตรงนี้
ใส่ถ่านหน่อยคนขนฟืนใหญ่เฝ้าเซาแล้วก็ไปขนต่อเด้อ
ครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งอ่ะต้องอยู่ต่อไปเพราะว่ามันเจ็บมือ
นั่นแหละอยู่ดีๆก็ไปหาเรื่อง
อืมเราดูพี่โบ
ไม่ใช่ว่า
ไม่
ไอ้นี่มาจากกันทำงานเล่นแล้วก็เลย
ล้าง ยา
ไปจับต้นบักทันมืน ขาถกเถกน้ำต้นบักทัน
สิเล่น เล่นท้าดอกที
อืม มือก็เลยมืนต้นบักทัน โอ้ยมือนี่เป็น
ไม่สวยเลยแม่
ไม่รู้แล้ว
เนื้อมันกระไรอยู่ที่นี่
บ่ถือเลขอะโอ้ยเนาะ นี่ล่ะหาไปนำจั่งซี้ล่ะ โอ้ย
ไม่ค่อยถือ เนี่ย
ยามใดสิถือเลข ข่อยคือฟันบ่ได้บัดนี้
มันใหญ่เกินไปอะ
เสียงรถไกลมากกะดังแฮงแฮงเฝ้าเฮ็ดเฝ้าไปลูก ขนมาทีละด้นสองด้นแต่อย่าถือด้นเดียวคือหลาย
อืม เมื่อคืนหนูโดด
ใส่ถุงมือนั่นอย่างดี
เมื่อคืนหนูไม่ต้องอาบน้ำเลยเพราะว่าโดนฝนแล้ว
อย่าหาพูดอย่าหาพูด เวลาแม่ทำคลิปนี่ชอบมานั่งพูดเถอะ
เพราะอะ ฮะ
ไหนอะ
ตอนนี้
อย่าเล่นโทรศัพท์
เจ็ดโมงห้าสิบ
อยู่บ้านนอกอันใดประหยัดได้ก็เฮ็ดเอาพี่น้อง ใส่ฟืนใส่ฟานนำบ้านนี่ล่ะ นำรั้วนำสวน
แม่ครับ ทำห่อได้ไหม
ถือมันพอดีบ่แม่นแต่อั่นถือด้นเดียวลูก ย่างไปกลับมาให้มันคุ้มค่าเมื่อยสองท่อนก็ยังดีสองท่อนสามท่อน หัวมันยกยากก็เอาอันที่มันยกง่ายๆมันเกลี้ยงๆนะ
ได้ได้อยู่เลย น้องยกมาทั้งก้อนเลย
หกนาทีแล้ว แต่พี่น้องหกนาทีแล้วขอบคุณนะคะทุกคน ขุนคนงานซอยทั้งเฮ็ดทั้งหนายากเบิ่งแต่ละคน
เออแม่ครับไปหน่อย
ฟังเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ
หมดพอดีเลย
หมดไป
หมดพอดีละ
แม่ครับวันนี้ใหญ่สุด
ใหญ่สุดเหรอ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่โบต้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆมาสวัสดีครับก่อนนะ
เออ ไปเร็ว
ครับ กดไลค์กดแชร์
น้องทำก่อน
กด subscribe
ทำไมเกงเป็นสีชมพูอ่ะ
อยู่บ้านนอกกินด้วยกันนางลง
เกงสีแดงมันมีสีชมพูสีเลย
กินด้วยกันทำด้วยกันช่วยเหลือด้าจมกันไปขอบคุณพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะพวกนายเสือนางลงเสือ
สวัส
ขอบคุณครับ น้องธันวาขอบคุณคร
สัวัสดีครับ
บพูด
ขอบคุณครับทุกคนที่มาดูขอบคุณทุกผู้ชม
นี่ค่ะ
เอาแค่นั้นแหละขอบคุณคร
ทุกคนดู อัย่าลืมกด
บ
subscribe นะคะ
สีแดงสีชมพูสีแดง
ติ๊ง